สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชม เหรียญเหนือดวงครับเหนือดวงของหลวงปู่เปื้องครับผม จังหวัดพัทลุงครับผมเหรียญสวยๆนะครับผม ผมพามาชมครับตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเป็นเนื้อทองแดง ผิวรุ้งครับ สองเหรียญนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งนะครับ สองเหรียญนี้นะครับผม เหรียญสวยๆนะครับผม เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่เปื้องนะครับเหนือดวงครับผม รุ่นนี้ ปลุกเสก สี่วาระถ้าจะไม่ผิดสี่วาระหรือห้าวาระเนี่ยครับ อันนี้ปลุกเสกในเขาอ้อด้วยนะครับผมรุ่นนี้ปลุกเสกในเขาอ้อด้วย เป็นพระที่สวยนะครับเป็นพระที่สวยมากเลยนะครับ ดูครับเป็นพระสวยคมมาก เป็นเหนือดวงรุ่นแรกนะครับผม จังหวัดพัทลุงนะครับวัด พังดานนะครับผม เหรียญสวยครับของหลวงปู่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ อืมอันนี้เลขโค้ด สี่ศูนย์แปดห้าครับ พระสร้างเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เก็บได้นะหาเก็บได้นะครับผมเหรียญเนื้อทองแดง อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เลขโค้ดสองหกแปดศูนย์ครับ เหรียญสวยเหรียญจริงสวยมากครับคมลุงลุงเลยครับ เหรียญสวยมาก เหรียญคมเหรียญสวยครับผม น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งครับ น่าเก็บมากลุงๆเลยนะครับผม ต่อมาครับตัวนี้ เหมือนกันครับตัวนี้ลุงเลยโอ้โหลุงสวยมาก ตัวนี้มาพร้อมเลขโค้ดหนึ่งสองสามหนึ่งครับผม เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเหมือนกันครับผม รายการที่สิบครับตัวนี้ เหรียญสวยจริงครับเหรียญจริงสวยมาก อยากให้อยากให้ทุกคนได้เก็บสะสมนะครับหาเก็บสะสมได้นะครับผม ราคายังไม่แพงครับราคายัง ยังหยิบจับได้ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงครับ แต่ตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงพิเศษ ทองแดง กึ่งกึ่งผิวเรียบเรียบ กึ่งครับเป็นกึ่งผิวเรียบ อืม ตัวนี้เสกใน เขาอ้อนะครับ เหรียญรุ่นนี้ หลวงปู่มหาศิลาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ อันนี้ เหรียญสวยจริงครับเหรียญจริงสวยมากครับผม อยากให้ทุกคนเก็บนะครับผม อยากให้ทุกคนหาเก็บนะครับ พุทธคุณดีนะครับรุ่นนี้ครับผม เนื้อทองแดงผิวรุ้งสวยๆ ดูครับสวยๆสวยจริง สวยมากเนื้อทองแดง อยากให้อยากให้ทุกคนเก็บนะครับ อันนี้เลขโค้ด ห้าหกสองเจ็ด ห้าหกสองเจ็ด เหรียญคมเหรียญสวย เหรียญสวยมาก ส่วนมากผมเก็บเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงเป็นเหรียญที่ คลาสสิก ชอบเนื้อทองแดงมากครับ ตัวนี้พร้อมเลขโค้ด ห้าห้าศูนย์ห้า เกือบตองครับผม เกือบตอง โอ้โห เหรียญสวย โอ้โห ดูครับ เหรียญคมมาก เป็น คมจริงๆ เนื้อทองแดง ผมชอบเหรียญพวกนี้ครับ มันคลาสสิกดี มองดูแล้ว สวยครับ น่าเก็บ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงครับ ดูครับผม สวยจริงๆ โอ้โห น่าเก็บครับ น่าเก็บสะสมมาก เสกในเขาอ้อนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเนื้อชนวนครับ เนื้อชนวนลุมๆครับ อืม หนึ่งห้าหกศูนย์ ดูครับ ดูหน้าหลวงปู่ คมชัด คมแจ๋วเลย โอ้โห ไม่มีทิฏฐิผมว่านะ เป็นเหรียญสวยอีกรุ่นนะครับ เหนือดวงครับ เหนือดวงรุ่นแรก เนื้อนี้ เนื้อนี้สร้างน้อย เนื้อนี้สร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม เป็นเนื้อ มหาชนวนผิวรุ้งครับ โอ้โห อย่างนี้ทุกคนเก็บหาสะสมไว้นะครับ เหรียญสวยจริง อืม นี่บล็อกทองคำ สวยจัด ส่วนอันนี้เป็น ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตของหลวงปู่นะครับ ล็อกเก็ตฉากทองนะครับผม เป็นล็อกเก็ตฉากทอง หลังฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอก หลังฝังตะกรุดหนึ่งเงินหนึ่งดอก กล้องไม่โฟกัส แอบหลังฝังตะกรุดหนึ่งเงินหนึ่งดอก ฝังจีวร ฝังเกศา สวยครับ สวยจริง อืม อันนี้ทุกคนเก็บนะครับ เก็บได้เก็บนะครับ ช่วงนี้ครับผม ราคายังไม่แรง ราคายัง ราคายังจับ จับต้องได้ ถ้าราคาแรงกว่านี้ยุ่งเลยนะครับ เหรียญสวยมาก ราคาไม่แรงครับ ราคาหาเก็บได้ สวยๆครับผม